เสียจะหน้าห้องพี่น้อง เสียงเขียดจะหน้าห้อง โอ้น้ำมันขึ้นมาหลายเลยตัวนี้ น้ำมันขึ้นมาหลายเติบแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้ลูกเอา จกมาขุดถม น้ำมันขึ้นมาหอดนี้แล้ว เพราะว่าหลายชั่วโมงเติบเลยเด้นี่ คือหลายชั่วโมงเติบแล้ว เพราะว่าแถวนี้มันจะเนินเลยทุกคนมันเนิน น้ำขึ้นหอดนี้เลยเดี๋ยว เอาบักจกมาขุด ใส่บนนี้อีก ถ้ามันล้นขึ้นมานี่ก็โห เป็นไปบ่ได้นะ มืออื่นมืออื่นมืออื่น เอาสูบมาถ้อยได้ คนไปไป <laughs> นี่บนกันนาเลยนะดำน้ำเบิดมือเลย สัวสิเลี้ยว สัวสิเลี้ยวนะสูบน้ำใส่เขาแล้วคือสินาบ <laughs> เบิ่งได้บ่บุนี่เบิ่งลิปสติก แป้งบ่ถึกหนาเลยแหละต้องมื้อเช้าได้ออกมาตั้งมื้อเช้าได้นี่ทุกคน พากันกินข้าวอยู่หน้ายายสัน ผมก็มัดจนจุกไว้นี่แล้วนี่ รถเป็นรถพญาบุญจันทร์มาจอดตรงนี้ บ่สูบก็บ่ได้บ่ได้น้ำน้ำเพิ่นแล้ว เครื่องแล้วเป็นอีหยังวะ ผู้บ่าวเหม่ง ผู้บ่าวโลนเหม่ง โทรมาเห็นยายบลกำลังอยู่กับงัว แต่ว่ายายบลส่งวิดีโอไปให้เบิ่งแล้วล่ะนี่ ส่งวิดีโอไปให้เบิ่งแล้วว่ามาสูบสระ มาสูบน้ำ เราเลยว่าโอเคบ่ ว่าซั่น โอเคอยู่ ก็เลยว่า ฉันเห็นละ ฉันเห็นนั่นวิดีโออยู่ ส่งมาให้เบิ่งแล้ว ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นนั่นไปซื้อตู้เย็น เพิ่นว่า สิไปซื้อตู้เย็นมาใส่อาหาร เพิ่นว่าอาหารฉันซื้อไว้ ตู้เย็นฉันเสีย มันบ่เย็น ของฉันเน่าเบิด <laughs> แนวกินฉันเน่าเบิด ว่าซั่น เดี๋ยวอยู่เข้าบ้านแล้ว ตอนแลงเดี๋ยวฉันสิโทรหาใหม่เด้อ เพิ่นว่า มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานตัววันจันทร์ มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วัน แม่น มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้ออื่นวันจันทร์ มื้ออื่นเราก็ไปเฮ็ดงาน ทุกคน ทุ่งนาก็จะประมาณนี้ ทุ่งนายามเย็น นะ พู้นตะเว็น ทุกคน เสียงสูบน้ำป๊อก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 แล้วทุกคน บัดนี้ยายบลย่างเลาะเบิ่งกันแท้ว่ามันมีฮอยฮูหนูฮูหนูฮั่วบ่ บ่ฮั่วดอก คันแทมันใหญ่ คันแทมันใหญ่อยู่ น้ำกำลังเจียขึ้นมาแล้วทุกคน น้ำกำลังเจียขึ้นมาแล้ว สูบตั้งแต่ 10 โมงเช้า เนี่ยสิได้เอาไอ้เครื่องตัดหญ้าให้ลูกเอาไปซ่อมอยู่ เครื่องตัดหญ้าตัดออกมื้ออื่น ได้ยินเสียงน้ำบ่ทุกคน นี่แหละ มีน้ำแล้ว เลิกเติบอยู่เด้ บ่อนนี้มันเป็น บ่อนนี้มันคุม โอ๊ย โอ๊ย มัน บ่อนนี้มันคุม มีน้ำแล้ว ก็ต้องลงทุนน่ะทุกคน ต้องกล้าได้กล้าเสีย ต้องกล้าเสี่ยงอ่ะ ต้องกล้าเสียเงินน่ะ เฮาบ่เสียเงินสูบเฮาก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใด สูบหน้า 5 หน้า 5 หน้า 6 ถ้าหน้า 8 นี่ก็พอไว้อยู่แหละ แต่มันดึงไกลที่ล่ะ ข้าวก็อยากงามอยากงามแต่ว่ามันบ่มีน้ำเนาะ อันนี้เราก็สิเอาน้ำใส่บัดนี้ บ่อนใดบ่ขึ้นก็เอาปุ๋ยมาโรยอีก ข้าวมันยังบ่ทันได้ตั้งท้องเลยทุกคนมันเพิ่งจะเป็นเหล็กในนี่แหละ อันนี้มันก็เดือนกันยาเนาะตุลาพฤศจิกา ประมาณวันที่ 9ที่ 10พฤศจิกาน่ะเราก็เกี่ยวทุกปี เนี่ยสายยางอ่ะเปิ้นสายอัน ผ้าสูบอ่ะทุกคนดู ไปน้ำกันแท้ ยาวไปพูดแล้วพุ่นน่ะต้นตอ พญายนวลสูบบอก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 อยู่ ฝากถนนอีกฝั่งพุ่นเด้ทุกคน แล้วว่ามัน ต้องปิดแล้ว แล้วว่ามันหัวอัน บนไอ้ตัวตอนี่จากหัวกะโหลก จากไอ้ท่อที่ทางเข้ามานี่เนี่ยมันหลุด ตอนใดบุกนะ แล้วก็เลยเอาหนังยางมามัดไหม เขียดจะนะหอกยังมาเล่น พากันสูบแล้วผู้ใดนะ อยู่ใกล้คลองพ่อสิสูบได้อะคือประมาณว่า พอที่จะสูบได้นะทุกคนก็ต้องลงทุนก็ต้องสูบอะ ถ้าบ่สูบเขาก็บ่ได้น้ำใส่เขา ฝนมันบ่ตกหายนี่เห็นบ่นี่ทาแล้วก็มือแล้วมือเล่ามือแล้วมือเล่า เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังกับเครื่องเนาะบัดนี้พ่อใหญ่นวลนี่นะ เขาก็ยังงามแต่ว่ามันหัง ฟังเสียงเขียดจะนะห้องทุกคน แอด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 น้ำมาเลี้ยง ไว้สร้าง มืออื่นให้เขา ได้เครื่องสูบไอ้เครื่องไอ้ตัดหญ้ามาก่อนให้มาเฝ้าสูบก็จี ตัดหญ้าน้ำกันแท้ไปน้ำ หลายมืออยู่เด้สัวสิแล้วนี่ แต่ว่าขั้นตั้งตัดมันก็บ่โดนดอกเพราะว่าเขาตัดฝั่งเดียวอันบ่ เขาจะตัดแต่ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นไหม รถเร่งบ่ขึ้นได้จังไดเนาะพญานวลเนาะ โอ้ย เครื่องเป็นหยังล่ะเครื่องรถเป็นหยังเนาะบัดนี้ ก็เร่งขึ้นเร่งบ่ขึ้นจังซั่น4 โมง สิ5 โมงเลยเด้ทุกคนน่ะ